สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถจักรยานยนต์ Honda Click 125i นะรถคันนี้ก็เป็นรถแม่ค้านะครับอยู่ข้างๆโรงเรียนครูเนี่ยแหละ นะเมื่อวันพุธตอนเย็นครูไปเลื่อนรถกระบะแม่ค้าก็บอกว่าอาจารย์เดี๋ยววันพฤหัสจะเอารถมาให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้หน่อยครูก็บอกว่าได้ครับแต่ครูยังไม่รู้นะเขาจะให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยสาเหตุอันใดนะครับแต่เราก็รับปากไปก่อนนะฮะพอวันนี้วันที่ครูถ่ายคลิปเนี่ยมันเป็นวันพฤหัสตอนประมาณสักช่วงเที่ยงแม่ค้าแกก็ ขับรถมาแล้วบอกว่าจะเอามาให้ซ่อมตอนเช้าแล้วล่ะแต่มันสตาร์ทไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนตั้งขาคู่ให้ รถคลิก 125i เนี่ยค่อนข้างจะหนัก นะแกก็เลยไปวานพ่อค้าแถวๆนั้นน่ะมาตั้งขาคู่ให้แล้วก็สตาร์ทมานะครับ เดี๋ยวครูพาไปชมนะครับด้านข้างนะครับ รุ่นนี้มีสตาร์ทเท้านะครับ แต่อย่างที่ครูอธิบายบอกไปว่าเนื่องจากรถมันหนักแม่ค้าก็ตัวเล็ก แม่ค้าตั้งขาคู่ไม่ได้ก็เลยไม่สามารถสตาร์ทรถได้ ก็เลยเอารถมาให้ครูเนี่ย ดูและตรวจสอบในช่วงบ่ายนะครับครูก็ถามแม่ค้าว่ารถเป็นอะไรยังไงถึงบอกว่าให้ครูเนี่ยจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ แม่ค้าก็เลยบอกว่ามันสตาร์ทไม่ติดค่ะอาจารย์ เดี๋ยวพอดีพี่ปุ้ยเดินมาละนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน เดี๋ยวอาจจะครูพาเดินชมนะครับก็อาจจะนี่หน่อยนะพี่ปุ้ยเปิดสวิตช์กุญแจครับ อย่าเพิ่งครับทีนี้พี่ปุ้ยเปิดสวิตช์กุญแจนะครับท่านสังเกตนะครับว่า ไฟหน้าติดนะ พี่ปุ้ยกดแตรดิ แตรดังนะครับแต่พี่ปุ้ยลองบีบเบรกแล้วสตาร์ทสิครับ นี่ บีบเบรกสตาร์ท
เงียบ เงียบ
เงียบนะครับไม่มีอะไรเลยนะแล้วเห็นว่าพอเวลากดสตาร์ทเนี่ยไฟหน้ามันจะตกวูบเลยนะฮะเอาใหม่เอาใหม่
แค่ นี่แค่กดเบรกก็เดี๋ยวยังไม่ทัน
บีบเบรกแล้วกดสตาร์ท จะเห็นว่าไฟหน้ามันวูบวูบใช่ไหมครับทีนี้มาดูครับ เขาจะให้ครูเปลี่ยนแบตเตอรี่แบตเตอรี่อยู่ตรงไหนแบตเตอรี่อยู่ตรงพื้นวางเท้านี้นะครับ เดี๋ยวพี่ปุ้ยข้ามไปฝั่งนู้น นะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบดูแลบำรุงรักษารถด้วยตัวเองนะครับ ส่วนคนที่เขาเป็นช่างอะไรพวกนี้คือเขารู้เรื่องพื้นฐานพวกนี้อยู่แล้วนะครับ เปิดฝาปิดแบตเตอรี่ออก ใช้ไขควง4แฉกนะครับ เปิดออกไปครับพอเปิดออกไปเสร็จปุ๊บเราจะเจอฝาครอบแบตเตอรี่ นะแล้วก็มันก็จะครอบฟิวส์ครอบรีเลย์อะไรต่างๆ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นขั้ว DLC นะครับเป็นขั้วใช้สำหรับตรวจสอบวิเคราะห์ปัญหาให้เราดึงขั้วตรงนี้หลบไปนิดนึง ดึง ยกขึ้นแล้วหลบแล้วก็เอาฝาปิดแบตเตอรี่ออก
ติดที่ดินได้แล้ว
นะครับแล้วท่านดูสภาพแบตเตอรี่นะครับ ให้สังเกตนะครับนี่สภาพแบตเตอรี่อันนี้คือขั้วบวกโทษขั้วลบนะครับมันจะเป็นขี้เกลือ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเดี๋ยวครูต้องขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับว่า ถ้าจะมีคนบอกว่าครูมาถ่ายคลิปเพื่อสร้างภาพให้ตัวเองดูดีเนี่ย ต้องบอกว่ามึงเอาสมองคิดได้ยังไงนะครับ นี่คือรถที่มันมีปัญหาจริงๆนะครับ เนี่ยนะแล้วท่านสังเกตต่อไปว่าที่บริเวณฝาครอบเนี่ย มันจะมีพวกเศษขี้ดินขี้ฝุ่นอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ เม็ดทรายเนี่ยจะอยู่ในเนี่ยเต็มเลยนะครับมันจะเป็นปัญหาหนึ่งพอเวลาเราจะครอบกลับเนี่ยแล้วมันจะครอบไม่สนิท เพราะนั้นเดี๋ยวตอนเวลาประกอบกลับก็จะต้องทำความสะอาดขี้ดินขี้ฝุ่นตรงนี้ออก โอเคนะเดี๋ยวครูขอข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง <coughs> พอครูข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเรามาดูข้อมูลกันก่อน นะ แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับถูกเปลี่ยนเมื่อวันที่2เดือน2ปี64นะ2เดือน2 64ตอนนี้ก็จะเข้าปี67แล้วนะครับ ก็2ปีกว่าไปแล้วใช่ไหม64 65 66นะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่ปุ้ยถอดนะครับ <coughs> พี่ปุ้ยถอดแบตเตอรี่ครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนกับครูนะครับเพราะครูจะไม่ใช้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับถ้าครูจะใช้ยูซ่าเป็นหลัก เวลาถอดแบตเตอรี่ต้องถอดขั้วลบก่อนนะครับ เอาตัวทีเบอร์8มาเลยครับ
โอ้โห
ถ้าคลายได้ก็คลาย
มันติดขี้เกลือแล้ว เกลือมันเยอะ
ถอดแบตเตอรี่ถอดขั้วลบก่อนนะครับ หลังจากนั้นถอดแบตเตอรี่ขั้วบวก นะครับนำแบตเตอรี่ออกนะครับต้องระวังไอ้พวก กรดที่มันละลายออกมารั่วออกมานะครับที่เป็นเศษฝุ่นนะครับระวังกระเด็นเข้าตานะครับถูกผิวหนังนะครับบางคนแพ้ แบตเตอรี่ยี่ห้อนี้นะเพราะนั้นครูยืนยันได้เลยว่ารถคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแบตเตอรี่กับครูนะครับ เพราะของครูเนี่ยถ้าครูเปลี่ยนให้เนี่ยครูเน้นไปที่ Yuasa FB 3K อะไรพวกนี้นะครับ GS แบตอย่างนี้คือครูจะไม่ใส่ให้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวพอแบตเตอรี่ลูกนี้ออกมาเสร็จปุ๊บแม่ค้าเขาสั่งให้เปลี่ยนเลยนะครับ ก่อนจะใส่แบตเตอรี่กลับที่ครูแจ้งไปนะครับว่า เราจะต้องทำความสะอาดนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่ทำความสะอาดเนี่ยไอ้ฝาครอบเนี่ยมันจะลงไม่ได้มันจะติดพวกเศษขี้ฝุ่นเม็ดกรวดเม็ดทราย ซึ่งเดี๋ยวตอนทำความสะอาดเนี่ยคือครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับ คงไม่จำเป็นนะที่ท่านจะต้องดูว่าทำความสะอาดอะไรยังไงนะครับตรงนี้ขอหยุดวิดีโอไว้ก่อน นะครับก็กลับมารับชมกันต่อนะครับ ทีนี้นะครับในระหว่างที่เราไปซื้อแบตเตอรี่แล้วก็แบตเตอรี่ใหม่มาชาร์จนะครับครูก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยทำความสะอาดร่องนะครับเพราะว่ามันจะมีเศษทรายเนี่ยลงไปค้างอยู่ ถ้ามันมีเศษทรายค้างอยู่เนี่ยแล้วเราไม่ทำความสะอาดเนี่ยเวลาเราใส่ฝาครอบตัวเนี้ยมันจะไม่สนิท พอเราใส่ฝาครอบตัวเนี้ยไม่สนิทนะครับไอ้ฝาปิดตัวเนี้ยมันก็จะไม่สนิทกับพื้นนะครับ ทีนี้จากการที่ครูเนี่ยมาทำความสะอาดเม็ดกรวดเม็ดทรายสิ่งที่ครูเจอเนี่ยนะครับ ก็คือครูก็เจอฟิวส์เนี่ยตกหล่นอยู่ตรงเนี่ยนะครับข้างๆกล่องฟิวส์ข้างๆรีเลย์เนี่ยจำนวน2ตัว นะอันเนี้ยจริงๆเนี่ยมันคือฟิวส์ spare หรือฟิวส์สำรองนะครับซึ่งมันควรจะติดอยู่กับที่ฝากล่องพร้อมกับตัวหนีบ แต่เนื่องจากครูเข้าใจว่ารถคันนี้ก็คงต้องไปซ่อมมาจากที่อื่นมาเพราะว่ามันจะมีฟิวส์10 แอมป์อยู่1ตัวเนี่ยที่สีสันมันไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะก็คือง่ายๆคงมีการไปถอดเปลี่ยนอะไรมาแล้วนะครับ แต่นี้เราไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องมาซ่อมกับครูก็ได้ซ่อมที่ไหนก็ได้ โอเคนะ ทีนี้พอเราทำความสะอาดนะช่องเก็บแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับเก็บฟิวส์สำรองที่มันร่วงไปได้2ตัวเดี๋ยวครูจะใส่คืนเขาให้นะครับ ก็แบตเตอรี่ที่ครูซื้อมาให้เขาใหม่ตามที่ครูแจ้งว่าครูแนะนำเป็นยูซ่า ไม่ได้มีส่วนได้เสียกับเขานะครับแล้วครูก็เอาแบตเตอรี่ที่ซื้อมาใหม่เนี่ยไปทำการชาร์จ นะครับแล้วเราก็จะเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาติดตั้งใส่กลับทีนี้ถ้าเกิดทำกับครูเนี่ยคือครูก็จะเขียนวันที่ซื้อแบตมาใส่ให้ 21 12 66เดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยใส่นะครับเดี๋ยวครูจะถ่ายคลิป นะครับนำขั้วตัวเมียนะครับใส่เข้าไปในขั้วแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับนำแบตเตอรี่ใส่ติดตั้ง ใส่แบตเตอรี่นะครับดูขั้วมันด้วยนะครับขั้วบวกขั้วลบอยู่ฝั่งไหนอย่างไรนะครับใส่ให้ถูกด้วย เวลาใส่แบตเตอรี่กลับนะครับต้องใส่แบตเตอรี่ขั้วบวกก่อนนะครับ เดี๋ยวครูขยับให้เดี๋ยวตอนปฏิบัติงานมือผู้ปฏิบัติงานอาจจะบังท่านบ้าง แต่เอาหลักการง่ายๆว่าใส่ที่ขั้วบวกให้เรียบร้อยก่อน พอใส่ขันแน่นเสร็จนะครับเอาตัวยางปิดคุมให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นใส่แบตเตอรี่ขั้วลบ นะครับหลังจากใส่แบตเตอรี่ขั้วบวกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาใส่แบตเตอรี่ขั้วลบแล้วขันให้แน่นให้เรียบร้อยนะครับเช็คตรวจสอบนะเอาขันขั้วลบให้แน่นครับตรวจสอบครับ ทีนี้นะครับก่อนที่จะปิดฝาครอบอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวครูมาพิสูจน์ให้ดูว่า หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แล้วรถสตาร์ทติดไหมนะครับ ครับเปิดสวิตช์กุญแจครับ ไฟหน้าติดนะครับบีบเบรกสตาร์ท รถสตาร์ทติดได้ง่ายดายเลยนะครับ เดี๋ยวครูนั่งยองๆให้ ปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจ บีบเบรก เนี่ยท่านจะเห็นว่าไฟหน้ามันไม่ได้ตกนะครับแล้วรถก็สตาร์ทติดได้ง่ายเป็นปกติ ทีนี้ก่อนจะจบงาน ทุกๆครั้งครูก็บอกว่าเวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยจะต้องทำการเช็คด้วยว่าระบบไฟชาร์จมันทำงานไหม นะครับ ปิดสวิตช์แจครับ มิเตอร์ดิจิตอลมา บิดไปที่โวลต์ DC ครับ กดทศนิยม2ตำแหน่ง เดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยนะครับวัดไฟแบตเตอรี่ตัวเปล่าๆเมื่อยังไม่ได้ติดเครื่องนะครับ วัดเลยครับ วัดได้ 13.35 โวลต์นะชัดเจนนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตวางแตะไว้เลยครับแตะไว้เลยครับ 13.35 นะครับเดี๋ยวมันจะสะท้อนหน้าปัดท่านหน่อยนะ13.32 โอเคไม่ว่ากันนะเดี๋ยวครูเปิดสวิตช์แจนะครับ
ลดลงเรื่อยๆ
เปิดสวิตช์แจ บีบเบรกแล้วครูสตาร์ท เห็นไหมครับจาก 13 โวลต์กว่าๆพอติดเครื่องเนี่ย มันชาร์จขึ้นไปเป็น 14.555657 ก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเวลาจะ test ว่าระบบไฟชาร์จมันทำงานไหมหลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ย คือครูไม่ได้ประเภทที่ว่าพอสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จติดปุ๊บแล้วให้มาถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ ถ้าทำอย่างนั้นต้องบอกว่า มันโบราณนะครับการเช็คว่าไฟชาร์จไม่ชาร์จคือควรจะใช้เครื่องมือวัดตรวจสอบอย่างนี้นะครับ เนี่ย ชัดเจนนะครับระบบไฟชาร์จก็ชาร์จทำงาน โอเคนะ เอามิเตอร์ออกครับ ครูดับเครื่อง เอามิเตอร์หลบเลยครับ เปิดสวิตช์กุญแจอีกทีหนึ่ง ไฟหน้าติดบีบเบรก ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับดับเครื่องเปิดสวิตช์แจ ไฟหน้าติดบีบเบรก เปิดสวิตช์แจ ไฟหน้าติด บีบเบรก เห็นไหมพี่ปุ้ยบีบเบรกนะครับไฟหน้าไม่ตกไม่กระพริบนะครับบีบเบรก สตาร์ทเครื่อง โอเคนะเรียบร้อยนะครับเป็นไงว่า รถคันนี้ที่แม่ค้าเขาบอกมารถเขาสตาร์ทไม่ติดเพราะเป็นปัญหาที่แบตก็แสดงว่าแม่ค้าก็เก่งนะครับสามารถวินิจฉัยในเบื้องต้นได้ว่าที่รถตัวเองสตาร์ทไม่ติดเพราะเป็นที่แบตเตอรี่ นะแล้วจากการที่ถอดออกมานะครับก็ตามสภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับนี่คือสภาพแบตเตอรี่ของเขา ดับเครื่องครับ ใส่ฝาครอบ เดี๋ยวดูนะครูเป็นคนทำความสะอาดเม็ดกรวดเม็ดทรายให้นะครับจะใส่ฝาครอบได้ง่ายไหม ฝาครอบจะลงสนิทไหมนะครับ
แค่สายนี่แหละ ซ้าย ทับที่ซ้ายนี่แหละ โอเค ลงแล้วครับ
สังเกตเห็นไหมครับว่าฝาครอบเนี่ยมันจะลงสนิทกับพื้นนะครับ พอฝาครอบลงสนิทกับพื้นเสร็จปุ๊บให้ท่านเอาขั้ว DLC นะครับมาใส่เข้าในช่องในซ็อกเก็ตของมันให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้สักครู่หนึ่งนะครับ
ใส่แล้วครับ
นะครับพอใส่ฝาครอบนะครับสนิทกับพื้นเรียบร้อยนะครับใส่ขั้ววิเคราะห์ปัญหาหรือขั้ว DLC เข้าที่เรียบร้อยนะครับก็นำฝาปิดมาทำการปิด อยู่ฝั่งนู้นแหละเดี๋ยวส่งไปให้ครับ เวลาใส่ฝาปิดนะครับดูด้วยนะครับที่พื้นเนี่ยมันจะมีลิ้นอยู่2ลิ้นนะครับใส่ให้ถูกด้านด้วย เห็นไหมครับถ้าเราทำความสะอาดปุ๊บมันจะใส่ได้ง่ายแล้วฝาเนี่ยมันจะสนิททีนี้ครูแนะนำอย่างนี้นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าน็อตตัวเนี้ยมันอยู่กับพื้น
ลงแล้ว
มันจะโดนน้ำได้ง่ายก็ แต้มจระบีที่เกลียวน็อตตัวเนี้ยสักนิดนึงก่อนใส่ เผื่อในวันหน้ากลับมา service อีกจะได้ไม่เจอปัญหาน็อตเป็นสนิมติดตายนะครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นนะครับขั้นตอนในการถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ Honda Click 125i ตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ครูแล้วก็พี่ปุ้ย ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ